จับเวลาค่ะ
13 ปีแห่งกาลและสมัยสู่การเปลี่ยนแปลง จากยุคแห่งความทมิฬที่เต็มไปด้วยภัยแห่งความเงียบ จากยาเสพติด ที่เข้าครอบงำยุวชน ที่จะเป็นตัวแทนแห่งความรุ่งเรืองของประเทศชาติ
โรงเรียนเถินพิทยา น้อมนำยุทธศาสตร์ การขับเคลื่อนสังคม โครงการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ในพระราชดำริ ทุนกระหม่อมหญิงของปวงประชา มาจัดตั้งขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2550
จนทำให้เกิดยุคสมัยที่เต็มไปด้วยทรัพยากรเยาวชนที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังให้โอกาสกับผู้ที่หลงในตัณหา ได้กลับมาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมอุดมการณ์ในการขับเคลื่อนชมรม
โดยการที่จะก้าวข้ามปัญหาในครั้งนี้ได้ จะไม่ประสบความสำเร็จ หากขาดความร่วมมือจากเครือข่ายที่เข้มแข็ง และการดำเนินกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ 3 ก 3 ย
กอที่ 1กองกรรมการคณะกรรมการของเราแบ่งออกเป็น 3 ส่วนภายใต้แนวคิดเด็กนำผู้ใหญ่หนุนได้แก่ส่วนที่ 1 คณะกรรมการกิตติมศักดิ์นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านรงศักดิ์โอสถธนากรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 35นายอำเภอเถินและหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเถินส่วนที่ 2 คณะกรรมการที่ปรึกษานำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนเถินพิทยานายวิโรจน์หลักมันและคุณสาวิตรีบุญเชื่อมผู้ที่ปรึกษาของชมรมส่วนที่ 3 คณะกรรมการดำเนินงานจะมีนายพรสุดเป็นกรรมการชมรมรุ่นที่ 10ได้มาจากการเลือกตั้งของสมาชิกภายในชมรมและดิฉันนางสาวกัญญาณัฐตันตาดีเลขานุการของชมรม บุคลากรและสมาชิกภายในโรงเรียนเป็นสมาชิกครบ 100%เต็ม มีการประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง มีการวางแผนระยะสั้นระยะยาวและการรายงานความก้าวหน้าปัญหางานของแต่ละฝ่าย
กองที่2ก็กองทุนในส่วนของกองทุนนี้ได้ถูกจัดสรรมาจาก 3 ส่วนได้แก่ส่วนที่ 1 งบประมาณสนับสนุนภายในได้รับการสนับสนุนจากคณะครูนักเรียนและสมาคมผู้ปกครอง ส่วนที่ 2 งบประมาณสนับสนุนภายนอกได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภาครัฐและผู้ใหญ่ใจดีได้แก่เทศบาลเมืองร้อมแรดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 35 และงบพัฒนาจังหวัดจากจังหวัดลำปางและส่วนที่ 3 ก็จะเป็นงบประมาณที่แกนนำของเราได้ช่วยกันขายของอย่างเช่นน้ำดื่มสดุบีและผลิตภัณฑ์จากผิวส้มเกลี้ยงโดยทางชมรมของเรามีสมุดบัญชีเงินฝากในชื่อ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเถินพิทยา
โดยมีนางสาวจินพรอินสุขเป็นเหรัญญิกของชมรมทำหน้าที่คอยดูแลเรื่องระเบียบบัญชีการเบิกจ่ายปัจจุบันมียอดเงินรายรับ 287,034 บาท 85 สตางค์ครับ
กอที่ 3 กอกิจกรรม ชมรมของเรามีการจัดกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย และเป็นกิจกรรมที่ตอบสนองตามหลัก3ยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมเพื่อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดวันงดสูบบุหรี่โลกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโทษและปัญหาของบุหรี่วันวาเลนไทน์ในรูปแบบกิจกรรม To Be To Love วันต่อต้านยาเสพติดจัดกิจกรรมร่วมกับเทศบาลเมืองร้อมแรดโดยในปีนี้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 และปรับเปลี่ยนกิจกรรมผ่านสื่อออนไลน์วันเอดส์โลกและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเพื่อส่งเสริมความสามารถด้านต่างๆของสมาชิกผลประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ 2565ได้มีการนำผลประเมินมาพัฒนากิจกรรมของชมรมอยู่เสมอ ในการประชาสัมพันธ์ทางชมรมของเราได้จัดการประชาสัมพันธ์ในรูปต่างๆ จะเป็นในเพจของชมรม LINE account คอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเสียงตามสาย และการประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ทางชมรมของเราได้จัดค่ายเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำและกลุ่มเครือข่ายตลอดระยะเวลา 8 ปี ทางชมรมได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นกับเครือข่ายทั้งระดับอำเภอคือ ส่งตัวแทนเข้าร่วมศึกษาดูงานของเทศบาลเมืองกรอมแรดระดับจังหวัดคือ โครงการเยาวชนสร้างพลังจิตอาสา พัฒนาสังคมและสวัสดิการ Shift and Share และระดับประเทศคือค่ายพัฒนาศักยภาพสมาชิก TO BE NUMBER ONE Camp สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่5ถึง23
ห้องศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE จัดตั้งขึ้นที่อาคารเรียนรู้ดี ปัจจุบันมีนางสาวพัชนิดาใจสีมานเป็นผู้จัดการห้องศูนย์เพื่อนใจ มีการจัดอาสาสมัครเข้ามาดูแล และจัดกิจกรรมให้แก่สมาชิกในชมรมตามตารางกิจกรรมที่กำหนดไว้โดยในสถานการณ์โควิด -19 นี้ ทางเราเปิดให้ใช้บริการ 2 ช่วงเวลาจากเดิม 3 ช่วงเวลา คือช่วงพักกลางวันและหลังเลิกเรียนภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ ปรับทุกข์ทางชมรมของเราได้จัดบริการให้คำปรึกษากับสมาชิกได้มาใช้บริการโดยจะมีแกนนำที่มีประสบการณ์เข้ามาผลัดเปลี่ยนดูแล หรือให้สมาชิกไม่ประสงค์แสดงตัวตน ทางชมรมของเรามีช่องทางการติดต่อได้ที่แฟนเพจและไลน์เขาของชมรมสร้างสุขเรามีกิจกรรมต่างๆ เช่นการเต้นและการดนตรีแก้ปัญหาเราจะมีอาสาสมัครที่คอยให้คำปรึกษากับนักเรียนที่มีปัญหาหรือเข้ามาขอคำแนะนำต่างๆ โดยปัญหาที่เราพบได้สุดก็คือปัญหาด้านการเรียนความรักครอบครัวและการคบเพื่อนในคิวเรามีการใช้บททดสอบประชาทางอารมณ์ของกรมสุขภาพจิตให้กับสมาชิกห้องศูนย์บรรจของเรามียอดผู้เข้าใช้บริการประมาณ 150 คนต่อเดือนคิดเป็นละ 12.5
โครงการใครติดยายกมือขึ้น ทางชมรมของเราได้ให้ความสำคัญต่อโครงการนี้เป็นอย่างมาก มีการทำกิจกรรมเป็นประจำทุกปี มีการลงประชาคมจากบุคลากรและนักเรียนเพื่อสำรวจ มีการตรวจปัสสาวะนักเรียนที่มีความเสี่ยงติดสารเสพติด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน ไม่พบผู้ติดสารเสพติดเพิ่มเติม ส่วนผู้ที่ติดสารเสพติดในก่อนหน้านี้ ก็จะได้รับการบำบัดจนเป็นปกติ จบการศึกษาและได้รับการศึกษาต่อในสถานศึกษาอื่น
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทางเรามุ่งเน้นที่จะสร้างเครือข่ายเพื่อขยายสู่สถานศึกษา ชุมชนและหน่วยงาน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายทางชมรมยังได้สร้างสรรค์นวัตกรรมที่นำสู่ความสำเร็จเพื่อพัฒนาเครือข่ายที่มีชื่อว่า Teamwork Winning Society สังคมแห่งการทำงานทีมด้วยความเต็มใจ
Teamwork Winning Society
T Teamwork การทำงานทีมร่วมกับกลุ่มเครือข่าย โดยให้คำปรึกษาเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด W Willingness ความเต็มใจ การทำงานด้วยความเต็มใจเพื่อปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมให้แก่สมาชิกในชมรม S Society เพื่อสังคมการทำงานหรือจะเหลือปัญหาต่างเพื่อสังคมเกิดความสงบสุข โดยทางเราได้ออกแบบนวัตกรรมนี้ให้อยู่ในรูปแบบของ Spider Web โดยทางชมรมเราเปรียบเสมือน center ที่จะคอยเป็นฝ่ายประสานงานให้กับกลุ่มเครือข่ายที่ติดต่อประสานกันได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม จึงเกิดเป็นเครือข่ายเข้มแข็ง และพร้อมจะผลักดันกิจกรรม TO BE NUMBER ONE ให้เกิดผลอันสูงสุด จึงเกิดเป็นกิจกรรมต่างๆ ดังนี้
กิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายชมรม TO BE NUMBER ONE ด้วยการส่งแกนนำจากหลาย ๆ หน่วยงานมาแลกเปลี่ยนแนวคิดและวิธีการดำเนินงานเป็นประจำทุกปีการศึกษา กิจกรรมเยี่ยมชมศึกษา ดูงานอาทิ โรงเรียนอรุโณทัยวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่คณะศึกษาดูงานจากจังหวัดอุดรธานีจำนวน 4 หน่วยงาน จากจังหวัดนนทบุรีจำนวน 31 หน่วยงาน กิจกรรม To Be on Tour ได้สร้างเครือข่ายใหม่คือ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่หลาป่าป่วยจังหวัดแพร่ วิทยาลัยการอาชีพเถินและวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยี ผลจากกิจกรรมคือ โรงเรียนลำปางกัลยาณีบริษัทนอเทอร์เน็ตไทยและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำปางเข้าสู่การแข่งขันระดับประเทศชุมชนตำบลแม่โป่งเข้าสู่การแข่งขันระดับภาคและล่าสุดมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้รับรางวัลชนะเลิศต้นแบบระดับเงินประจำปี 2562
เครือข่ายที่อยู่ในการดูแลของเราตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน มีทั้งหมด 100 โรงเรียน 67 หน่วยงาน 29 ชุมชน และในปี 2563 จากเครือข่ายเดิม 100 โรงเรียนพัฒนาจนจัดตั้งชมรม 31 โรงเรียนเข้าสู่การแข่งขันระดับภาคระดับประเทศจำนวน 11 โรงเรียน หน่วยงาน 67 หน่วยงานพัฒนาจนจัดตั้งชมรม 39 หน่วยงานเข้าสู่การแข่งขันระดับภาคระดับประเทศจำนวน 19 หน่วยงาน ชุมชน 19 ชุมชนพัฒนาจนจัดตั้งชมรม 5 ชุมชนเข้าสู่การแข่งขันระดับภาคระดับประเทศจำนวน 4 ชุมชน ชมรมของเราพัฒนาและขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้มีเครือข่ายเพิ่มขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการมาโดยเฉลี่ย 5% ต่อปี
ชมรมของเราได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี เราได้พิสูจน์ให้ผู้คนได้รับรู้ว่าพวกเราทำได้ด้วยรางวัลต่างๆ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับชมรม และเป็นที่ประจักษ์ให้แก่สายตาผู้คนในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดผลการดำเนินงาน โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในปี 2557 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดชมรมและห้องศูนย์เพื่อนใจในวันที่ 22 ธันวาคม 2557 ทางชมรมได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประกวด To Be Idol เป็นประจำทุกปี ทางชมรมเข้าร่วมการแข่งขันประกวด ชมรม To Be Number One ระดับประเทศเพื่อรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงิน ครูสาวิตรีบุญเชื่อม ครูที่ปรึกษาชมรม ได้รับรางวัลดีเด่นด้านการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี 2562 ในวันต่อต้านยาเสพติด นายธีรพัฒน์ขาวเขียว ผู้ผ่านการบำบัดโครงการใครติดยายกมือขึ้น และรับโอกาสเป็นแกนนำของชมรม นายวุฒิชัยชัยตาสมาชิกของชมรม ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันภาษาอังกฤษระดับชาติ และได้เข้าร่วมค่ายยุวชนประชาธิปไตยรุ่นที่ 2 ในปี 2562
ชมรม To Be Number One โรงเรียนเถินวิทยาถือเป็นตัวแทนแห่งความหวังนอกจากเราจะส่งเสริมสมาชิกให้ประสบความสำเร็จแล้วนั้น เรายังให้โอกาสแก่ผู้ที่เคยก้าวพลาดบนเส้นทางชีวิต ให้กลับมาเป็นคนเก่งและดีและร่วมเป็นแกนนำในการสร้างความดีสู่สังคม
สร้างคนดีสู่สังคม และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเถินวิทยา ตลอดระยะเวลา 3 ปี
พวกเราปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ และภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกอันทรงคุณค่า TO BE NUMBER ONE
ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สนองพระราชดำริว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
จะเป็นกำลังสำคัญ
จะเป็นกำลังสำคัญทุกวันเติบโตช้าๆที่พวกเราบุกบันและฟันฝ่าตอบแทนแดนดินเมืองไทยกำเนิดเราลืมตาขึ้นมา ไม่เคยลืมค่าความเป็นไทยความเป็นส่วนบทหนึ่งของความเป็นใจของเรา พวกเราจะคอยน้อมนำและจะทำด้วยความจริงใจคอยเป็นส่วนประกอบสังคมไทยใส่ใจสร้างความดีงามกลั่นจากใจกลายเป็นสำเนียงเพลงเป็นเสียงร้องร้องได้ร้องตามบุญคุณเมืองสยามจึงตายไม่ลืม
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเถินวิทยา ขอบคุณครับ